สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก FM 105 Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับตำรวจจับกุมตัวจ่าเบิร์ตหรือจ่าสิบตำรวจชุติพลนาคแก้วได้แล้ว หลังผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุยิงสนั่นในสถานบันเทิงนับ10 นัดทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีก2รายก่อนจะหลบหนีไป เหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมาในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง พลตำรวจโทนันทเดชย้อนนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้แถลงข่าวนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดตรัง เกมการเมืองในช่วงนี้แม้ว่าจะไม่ปะทะกันอย่างดุเดือดแต่ก็มีความแหลมคมอย่างน่าสนใจโดยเฉพาะการเสี่ยมจากพรรคเพื่อไทยและบางปีกในพรรคพลังประชารัฐที่ชูลุงตู่กะลุงป้อมให้สลับกันเป็นนายกเรื่องนี้คุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์สื่อมวลชนอาวุโสวิเคราะห์ไว้ในรายการปากซอย105
คือถ้ามารอบนี้นี่ก็แสดงว่าต้องแตกหักกับพลเอกประยุทธ์นะ
ใช่สิเพราะว่า
ใช่ไหมครับ คือถ้ามารอบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเสนอพลเอกประวิตรเลยแล้วก็ให้สวตรงนั้นไอ้ตรงนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ไม่มีความชัดเจนแล้วก็พี่ใหญ่กับน้องเล็กนี่คงจะต้องคุยกันให้มันชัดเจนว่าจะเดินหน้าพลังประชารัฐเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องต่อเนื่องอืม ครับ
ไปในทิศทางใดถ้าชัดเจนเรื่องแพ็คคู่
อืมอืม อืม
ก็ไปส่วนพอครบ2 ปี พลเอกประวิตรจะไปต่อได้ไม่ได้อันนั้นก็เป็น
อืมอืม
อีกสถานการณ์หนึ่งเลยครับคือมันต้องเอาสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก่อน
ฮะ ครับ
ว่าจะดันใครแล้วถ้าดูโพลความนิยมพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรมันก็เทียบกันไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนจากประชาชน
อ่าใช่ ประชาชนครับ
ส่วนนักวิชาการซึ่งเป็นมือทำโพลที่แม่นยำที่สุดในเมืองไทยมองสถานการณ์การเมืองช่วงนี้อย่างไรไปติดตามกันครับ
ผมเชื่อว่ามีการเลือกตั้งแน่นอน
อ่า
แต่อันนี้หมายความว่าเสียงในสังคมยังมีอยู่
ครับ อ่าอ่ากลัวไป
ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อ 100% ว่ามี
ห้า
แต่กติกาหรือรูปแบบจะเป็นยังไงเท่านั้นเอง
ครับ
ส่วนพรรคที่เกิดใหม่จะพรรคนู้นจะรวมพรรคนี้มันก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะ
ฮะอืม
เพราะว่าอะไรมันไม่มีสสอยู่ในสภาหรือมีก็มีอยู่น้อย
อือฮึอืม
เหมือนพรรคอนาคต สร้างอนาคตไทย
อ่า
กับของผู้หญิงหน่อยจะมารวมกัน
ครับ
มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะ
ครับครับ
ครับจะเทียบกับพรรคพลังประชารัฐเทียบกับพรรคอื่นๆไม่ได้
หลังมีกระแสข่าวคณะรัฐมนตรีจะล้มร่างกฎหมายสุราก้าวหน้า ซึ่งจะเข้าสภาในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ล่าสุดพรรคก้าวไกลได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยออกมาเตือนนายกรัฐมนตรีว่าอย่าเดิมพันอนาคตทางการเมืองกับกฎหมายสุราก้าวหน้าทั้งนี้นายเท่าภิภพลิ้มจิตรกร บอกว่าจะต่อสู้เรื่องนี้อย่างถึงที่สุด
อุตสาหกรรมนี้มันเป็นส่วนช่วยให้อุตสาหกรรมผลิตอื่นๆด้วยใช่ไหมตอนนี้เราก็เห็นโซจูคือเหล้าขาวไทยนี่แหละก็คือทำจากข้าวทำจากมันอะไรก็แล้วแต่ก็คือเหล้าขาวเหล้ากลั่นนะครับแล้วก็มาแค่นี้เองแต่ไปกินโอ้โหพระเอกหล่อกินหน่อยคนไทยก็กินตามพอมีกินเยอะๆเนี่ยก็สะดวกซื้อเจ้าใหญ่ก็นำเข้ามาวางแต่เราก็ยังไม่เห็นสุราชุมชนได้ไปวางในนั้นเลยใช่ไหมบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยที่มันไม่ดีอ่ะคือมันออกเหมือนกันนะครับทำไมมันขายไม่ได้มันก็เป็นคำถามใช่ไหมมันอยู่ที่หน้าตาเราทำยังไงอันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่จะมาช่วยเพราะว่าทดแทนอุตสาหกรรมผลิตเพื่อส่งออกหรือว่าการเกษตรที่มันก็ทำมากได้น้อย
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้นักลงทุนต่างชาติที่ลงทุนในไทยไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาท จะต้องลงทุนผ่านพันธบัตรรัฐบาลไทย กองทุนรวม กองทัพ และต้องถือหน่วยลงทุนไว้ไม่น้อยกว่า 3 ปี จึงจะมีสิทธิ์ถือครองที่ดินได้ ไปฟังเสียงโฆษกรัฐบาลแถลงครับ
สำหรับเนื้อที่ที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็จะไม่เกิน1ไร่นะครับแล้วก็จำนวนเงินลงทุนและระยะเวลาการดำรงการลงทุนจะต้องไม่ต่ำกว่า40ล้านบาทและดำรงการลงทุนไม่น้อยกว่า3ปีนับตั้งแต่วันที่ยื่นขอและถ้าเกิดหากมีการถอนการลงทุนก่อนกำหนดครบระยะเวลาการดำรงทุนนะครับก็หมายถึงว่าก่อนครบ3ปีสิทธิ์ที่ได้มาซึ่งที่ดินในส่วนที่ยังไม่ครบจำนวน1ไร่ก็จะต้องเป็นอันระงับไปนะครับสำหรับ เขตพื้นที่นะครับที่ดินที่จะได้รับจะ ที่สามารถดำเนินการที่จะซื้อได้นะครับในครอบครองจะต้องอยู่ภายในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยาหรือเขตเทศบาลหรือเขตที่อยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยผังเมืองนะครับแล้วก็ต้องใช้ที่ดินนั้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับตนเองโดยไม่ขัดศีลธรรมและจารีตประเพณีแล้วก็ต้องแจ้งให้การใช้ที่ดินนั้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบภายใน60วันตั้งแต่ที่เริ่มใช้ที่ดินนั้นโดยมีระยะเวลาบังคับใช้5ปีนะครับนับจากวันที่ได้ประกาศในราชกิจจาในส่วนของร่างกฎกระทรวงนี้
หลังจากrishisunakได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษแล้ว เขาต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้าง อาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์วิเคราะห์การเมืองอังกฤษไว้ในรายการหัวใจเศรษฐีไปฟังกันครับ
สหภาพเนี่ยจะเดินขบวนกันแหลกลานขอเงินเดือนขึ้น
อื มอืม
เพราะตอนนี้เงินเฟ้อมัน
อืม
10% และเงินเดือนมันไม่ขึ้น
ค่ะ
ขอกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคุณริชี่ก็บอกว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านี่นะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากซึ่งก็จริงค่ะ
ค่ะ อืมอืม
และอันนี้บางคนก็บอกว่าคุณบอริสจอนสันเห็นแล้วว่ามันยากลำบากรออยู่ข้างหน้าเนี่ยถอยดีกว่าเพราะว่ามันยากมากมันจะมีคนเดินขบวนกันเป็นประเด็นทางด้านการเมืองเศรษฐกิจวุ่นวายไปหมดเลยแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่
แบงก์ธนาคารกลาง BOE เขาบอกแล้วบอกว่าอังกฤษจะถดถอยในไตรมาสที่ 4 ซึ่งตอนนี้เข้าอยู่แล้วนะคะ มีคนที่สนับสนุนพรรค
อืม
Conservative บางคนนี่ออกมาชี้เลยบอกว่าอาการหนักมากตอนนี้แล้วไม่เพียงว่า
ใช่ใช่
มันจะถดถอยนะเขาบอกอาจจะอังกฤษต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจาก IMF อ่ะแล้วก็ตอนนั้นทำให้ดอกเบี้ยพุ่งขึ้นไปนะแล้วก็ตลาดพังแบบนี้นะคะจะเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆแล้วเศรษฐกิจกำลังดิ่งลงแล้วคุณไปซ้ำเติมเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเขาบอกระวังนะอังกฤษจะต้องเข้า
อืม
IMF ว่าคิดดูประเทศ G7 ต้องชี้ให้ดูตรงนี้ว่าแล้วนี่เลยอังกฤษจะต้องไปพึ่งคนที่ไม่ใช่คนผิวขาวไงฮะ
<laughs> อ่า
คือต้องเอาไอ้นักวิชาชีพแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วเนี่ยเอามาช่วยกู้วิกฤตตอนนี้พิสูจน์เอาเลยคุณต้องพิสูจน์ตัวเองแต่ก็มีคนก็บอกอีกว่าเขาจะถูกตรวจสอบแบบมโหฬารเลยยิ่งกว่าคนผิวขาวเพราะเขาไม่ใช่ผิวขาว
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ใช่ อืม อืม อืม
นิดๆหน่อยๆอะไรนะถูกตีแหลกเลยนะคะก็ต้องดูแกก็จะเดินอยู่บนเส้นด้ายค่ะว่างั้นเถอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าลุ้นกันนาทีต่อนาที แต่ในที่สุดสาวงามจากบราซิลก็คว้ามงกุฎ Miss Grand อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ไปครอง ตามความคาดหมาย ขณะที่อิงฟ้า Miss Grand ไทยแลนด์คว้ารองอันดับ 1 พ่วงด้วยตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยม สำหรับรองอันดับ 2 เป็นของ Miss Grand จากอินโดนีเซีย รองอันดับ 3 Miss Grand จากเวเนซุเอลา และรองอันดับ 4 Miss Grand จากเช็กรีพับลิก ช่วงนี้ไปติดตามดูสถานการณ์ข่าวในรอบวันกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand